โอ้เขามีอยู่สองสามตู้พี่น้องโอ้ มีฮอตปลาโคเว้ย ฮอตปลาโคปกตัวนี้
โอ้ย
มื้อนี้ก็ได้ประมาณนี้นะพี่น้องเอ้ย
อะไรเนาะ
เนี่ย
นะเนื้อ หาหากินเอ้ย
สบายดีพี่น้อง พอกันคือเก่าพี่น้อง บ่แนมนะ สมแนมกระตังชาแนลนะพี่น้อง อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ มาใส่ปกนะพี่น้องนะฝังช่านะ ที่น้ำเซนะ กับน้องสายสามคนนะไปนะ บ่อสุกแน่ น้องสายเนี่ยนะ อยู่ที่น้ำเซนะเอาไปเบิ่งบรรยากาศเลยพี่น้องอยู่ที่น้ำเซนะ เอาสิมานปลาหรือบ่นะเอาไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ย
โอ้ยโฟนเจียงจ้อยเนี่ย กำลังเฮ็ดนะครับนี่กำลังเฮ็ดนะครับโอ้ยป้านำมาได้เลยมาได้ฮอตฟโต้ป่า กำลังเฮ็ดเลย
เต็มคุเลยเนี่ยอันยะ ขี้ดินพี่น้อง มาฟังขี้ดินฟังแกบฟังคำ มาเอาปลาคือเก่าพี่น้อง เป็นคลิปที่สามนะที่มาหาปลาอยู่น้ำเสนี้ นี่น้องสายเพิ่น ว่าเนี่ยมันสิเป็นตากล้องนะทางนั้นกับมือขับถ่ายนะคุณนะ ไอ้ซุกเพิ่นได้มือขับถ่ายได้มื้อนี้นะ
ไม่ได้คิดไปตอนไหนเอาเฮ้ยเหลือกระเองอะ ทำไมตัดพกมาอยู่
คือบ่ให้นะ คือบ่ให้ซะ
โอ้ยพี่น้องนี่นะครับกำลังเฮ็ดกำลังเฮ็ดโอ้ย ปลาฮอตฟโต้มาได้โอ้ย
บ่ถ้วนเลยนะครับบกมื้อนี้นะลายอีหลีพี่น้องเอ้ยคันบ่ได้ปลานี่ก็ถือว่า จักสิเว้าจังได๋แน่เนาะ
ถือว่าบ่มาน
เออถือว่าบ่มานแล้วบ่
เดี๋ยวโอเค
มันเป็นน้ำน้ำนะพี่น้องเพราะว่ามื้อ
แล้วนั่งนั่งทำ
มันเป็นน้ำคุณนี่นะ
นี้น้ำ น้ำขุ่นหลายน้ำมันมาแห้งในมื้อนี้นะ มาแห้งกว่าปกติเพราะว่ามันฝนตกบางเว้น
น้ำใส่
เบื้องนี่แม่เนี่ย
ฝนตก
ใส่แต่ละมือ
เสียพาย
แต่
ใส่
เอ่อ
ได้อยู่เนาะ
เออ โอ้โอ้เบื้องเนี่ยเสียพายผู้เดียวเลยเฮ้ย
ฝน ฝนตกแต่แต่วานนี่นะ หากระเซ้าตอนแรกนี่แหละ น้ำก็เลยมาลายเลยนี่ เบิ่งบรรยากาศนี่โอ้ยพี่น้องเอ้ย ลงเหือหา หาเมียก่อน หาเมียใหม่
ฮันเด้มาเอาชึกอันนี้ชามยาใหม่
มือขับถ่ายเฮานี่โอ้เงาเงาอะไรเนี่ยบ่ ผู้สาวบ่ได้มานำ
เอ้ยเอ้ย
นี่บรรยากาศ
มือกล้องเนี่ยเอ้ย มีแต่ถ่ายตลอดเนาะ
บรรยากาศน้ำเสบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย เบิ่งวิวท้องฟ้า
โอ้ยไหนเนี่ยบังบังบังปีตับ
ค่อนข้างจะมืดครึ้มเพิ่น ฝนกำลังสิตกพี่น้อง เบื่อให้สั่น
และและนั่งตัวอยู่ดิ
มาเบิ่งวิธีขั้นตอนนะ จุ่มเข้าไป จุ่มลงน้ำเข้าไป จุ่มลงไปแล้วนะตัวนี้นะ ลงใส่เป็นใส่แล้ว อันนี้แม่นขั้นตอนของการ ดักปลาอีกรูปแบบหนึ่ง ทาง เผ่าดอยของพวกเราใส่วิธีการนี้ตลอดเลยนะ ว่าใส่เป็นประจำนะในการถือว่าได้ผลเพิ่ม ในการดักปลา
แต่ละอับมาอ่า จังอับอะไรเดียกจังดูกลุ่มกุนเนี่ยจังคือ แรงโอ้
ตัวนี้ตุบ ดุก เบ็ด
ลงลงไปเลยพี่น้องเอ้ย ลงลงไปเลย
อ๋อหลับผมนะ
เอาคุม
อันนั้นเบื่อให้กันมากันแตรตอนโดนเลยตะปั้นเลย
แล้วคุม
จะได้เมื่อยบ่หุ่นนะ
บ่ไม่ดอก แต่
ยังแห้งเนาะ
อ่า
ทางความโห้งทั้งใช่
ล้างลูกหนึ่งนี่โอ้ยยังมีแห้งแน่นี่แห้งยังเต็มอยู่ เอาตัวนั้นตัวนั้น
คนช่องลูกนี้ น้องพยาเติบเลยนะ
กำลังกินกับช่องลูก <laughs> ต้องมีลูกช่องลูก
ได้ที่ห้าเนาะ โอ้ห้าหกหก ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายังลายอยู่ในคุกยังเต็มอยู่ ใส่ให้ลายๆโหลดเอาไปเต็มที่มันนี่นะ ตรงนี้น้องใส่เป็นกระใส่เป็นปกที่หกแล้วนะพี่น้องนะ ปกที่เท่าใดเท่าใดก็บ่สำคัญนะพี่น้องนะ
มันก็ที่หกเลย นะอีกที่พกกับมด
สำคัญอยู่ที่ว่าเขาจะได้ปลาหรือบ่นะมึงอยากจะหน่อยมันรุ่นน้ำกันนะพี่น้องเอ้ย รุ่นตอนเขาไปตึกแห่ครับเขาไปวานแห่กันหน่อย วานใส่มองนี้มองนั่นมองพุ่นเลยถึง
น้ำเชื่อน้องป่าลายเลย บ่คือบ่คือแถว น้ำคลองบ่น้ำปากกระดิ่งมันยังน้ำปลาลงตรงนะอะไร
จะหน่อยเขาจึงรุ่นสีแรงๆเป็นตึกตอนค่ำๆนะต้องไตไฟนะให้เยื่องไฟสายนะพี่น้อง
บ่มีบนไปหากิน มันจะเป็นไป สุดไป
ถ้าบ่เยื่องไฟสายนี่บ่เห็นนะพี่น้อง
โอ้ทำไมเนี่ยแหลมหมดดอกนะเป็นอะไรหมดลูก
มันตอนแรงๆเด้อพี่น้องเด้อหกหนึ่งนะพี่น้องนะจุดนี้นะมันใส่อีก ย้ายไปเลยนะแต่ถึงคุณนะ
งานปกที่เจ็ด
เจ็ด
เออแม่แม่มันซ้ำ
ตึกแล้วน้องสายเพิ่นว่า นี่มีเสียน เอาหันขนาดเลย
เจ็ดโอ้ขอโทษตัวว่ามามันเป็นนะ
เอา คันบ่ได้นี่ก็บ่มานได้พี่น้อง
เรามื่ออื่นมันต้องไปเลยเนาะ ไม่บ่
มันก็เรื่องเป็น มันมันมันเป็นเรื่องปกติของคนหากินอยู่แล้วนะพี่น้องนะ การหากิน
ทำมาหากิน
มันมีมือมานมือบ่มานนั่นแหละ
นั่นแหละ
แต่ทางนี้อยู่แถวป่าไปเนาะ
สิให้มานตลอดนี่มันก็บ่ มันเป็นไปบ่ได้นะพี่น้องนะ
หามีเกียรติบ่ จากตัวสองตัว
ตอนลงนี่สบายแล้วครับมือมือถ่ายเฮา
ไปไปไปเอาขึ้นเลยขึ้นเลย
ตอน ตอนขึ้นจังหน่อยแล้ว
สลับสลับสลับ
เรีย
สลับสลับสลับ
ตอนขึ้นจังหน่อย เครือหำสิออกแล้ว
มันขึ้นจังไรแล้วอีเรือแล้วคือทางล่างนี่นะ มันมีช่วยๆแล้ว บ่บ่ฮอดเรือจ้ะ ภายในเราไม่
อ่อนรำ
ไม่ไม่ไผ่ไผ่ป้ามัน
มีเหอะบ่
บ่มีบ่มี
มีเนาะ
โอ้ย
ใส่เลยรถบ่มี ใส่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 ทีมงานเฮา โอ้ใส่เฮากินเฮามื้อนี้ จะเป็นเฮาหั่นนี่ดีนี่ นี่น้องชายคนใหม่นั่นนี่นะ
ยังโสดเด้
มันเป็นเป็นน้องชายผู้ผู้คลิปที่แล้วนะเขาใส่นะ
มันไม่ได้ยังได้เมียซ้อมนะ
อันนี้มัน น้องชายพี่โลเพิ่นนะชื่อเพิ่น
มอไซค์ซ้อมยังได้เมียซ้อม
ชื่อเพิ่นเป็นพี่โล พี่โลคนโลนะ คนหากินดุนั่น
อยู่เลยก็เร็วจิก
เฮ็ดหยังก็ดุได้หมอนี่เลย เฮ็ดเหี่ยวก็มาน
อยู่ทูกคันโอ้
มันโยกก็บ่ กัดยำแรงๆนะพี่น้องนะ เว้นใกล้สิตกดินแล้วพี่น้อง อยู่รู้เรื่องไป
โอ้ยน้ำนี่มันลึกไปได้ ไปไม่ได้หรอก
ไปบ่ได้เนาะใส่หมองไม้เอา
มันไม่ได้หรอก
ตอนนี้ใส่กำลังเตรียมนะฮะ ทำการหว่านแหนะทอดแห ลงน้ำนะถือว่าเป็น ครั้งแรกนะ ในคลิปนี้นะที่เป็น ได้หว่านลง การหว่านแหครั้งแรก ปลาหวังตัวน่ะวิทย์ว่าปลาหวังเรื่องปลาหวัง เรียบร้อย เลิกโคตรจากนี้ ป่าเพิ่น ไปพี่น้องนะ มีฮอตโต้เลยนะพี่น้อง ไปอยู่ทางฝั่งนะพี่น้อง ใส่เป็นดังไฟนะดังไฟตา
โอ้ยหนาวเลยพี่น้องแม่แรงหนาวเลย
มีไฟนะ หนาว สิมันมืดกว่านี้จังน้อยลงไปตึกต่อนะพี่น้องนะลงไปตึกแห เพราะว่าเราไปฟังซาเป็นที่เรียบร้อยแล้วฟังปกเป็นที่เรียบร้อยแล้วใส่ปกเป็นที่เรียบร้อย ก็ กำลังท่า ดังไฟ ทำอิฐนะพี่น้องนะ ปกแหละ สายเป็นได้ทำการ หว่านแหลงไปแล้ว โอ้สิมันหรือบ่ เล็กเล็กมัน เปื่อยนะ รุ่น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 ปกแหลกรุ่น จะได้ จะได้อากิโล มีบ่
อ่าเออ
อ่าปกแหลกสองสามตู้พี่น้อง
กินแล้วพี่น้อง จะเพื่ออยู่นี่แหละ
สองสามตู้นะพี่น้องนะ
นอกจากกินนอกไอ้นอก นอกจากเรือกู้เป็นกี่เหรอมีตัวอย่างนี้มั้ย ตัวแล้ว
หมดเวลาแล้วพี่น้อง เวลานาทีที่จะลงไปตึกแหแล้ว
เอา
เบิ่งเราชมน้ำกันนะพี่น้องนะ
เลยแม่
เรารุ่นน้ำกันว่ามันจะมันหรือบ่
โอ้โห
มันที่ลงทีมงาน
ไป
น้ำกันพี่น้อง ไป เดี๋ยวอะไรประมาณนี้นะพี่น้อง ปลาน้อย ปลาน้อยแรก แม่นอยู่เลย มันสิมันหรือบ่ที่สอง ฝ่ายผมกำลังมุดเนาะ กำลังงม
ง่ายครับ
เดี๋ยวยังเนาะยังไร
เมื่อไรตกงอนเลยงงเลยลับเด้ เงียบไปอยู่ว่า
เลยเหรอน้ำกลุกตีก็เขาได้ยอกยะโอ้ ใกล้มันตับปวด ใกล้
ไปเลย
สองมีฮอตตู้ฮอตตู้เลย
นี่ล่ะ เรื่องว่า น้ำหนัก
เดี๋ยวตัวเดียวกุ้งกุ้งกุ้ง
โทษเรา
จังสี่เลยพี่น้องเอ้ย
อ่า
มันมีปกมานปกบ่มานนั่นแล้ว บางเทื่อมื้อนี้บ่มานไอ้ลีนะพี่น้อง
ไหวเรื่องง่ายกว่ามันเหมือนครับ ไปการไปมันกี่ก็ไอ้เรื่อง
สาม สายเพิ่นกำลังเกี่ยม เตรียมที่วานใส่วานใส่เรียบเอาล่ะ โห ตัวที่สามจะสิมาหรือบ่โอ้พอมีอยู่สองสามโตพี่น้อง
โอ้เจ็บโอ้
โอ้เพิ่นตึกตึกโกะใหม่ของยานี่
เออแม่น่ะโอ้เล่นโกะไม่อี
บ่ดอก
ตอนนั้นยังเรายังเรียก
ตัวที่สาม กระปู
โอ้ชนะแท้เออ
โอ้ยอดหลาย
ว้า
เออผมมีอยู่
ได้ไรคงสิไร โอ้ยจะดิยอมเรเรโลกเรโลกนะ ตอนนี้
วันหลกฮะ
เออ แก
วันหลก
tôiเลยปกสิโห ป่านนั่งกันก็เด้อ
นะพวกที่สามก็ประมาณนี้นะโอ้ได้ทั้งกุ้ง
กินแล้วเว้ย มาแล้วก็จ้า
เออ พวกที่สี่ ไอ้คนกำลังดึงแห่แล้ว กำลังดึงแห่ขึ้นไป มีปลาหรือบ่ ลุ้นลุ้น ไป ปลาใหญ่บ่ โอ้
ไม่โอ้ย
สี่
โลกนะโลกลังรอ
มันออกหมดแล้ว
โอ้ยโอ้ย ลงนะลูก
ผมมีอยู่
ลายลายลายโอ้ยกระปูปูเต็มเต็มโอ้ยกระปูลายกระปูเอาเอากระปู
ปูกระปูกระปู มามาใส่ใส่ใส่
จะกินส้มเอาชุบ ส้มทำเส้นข้าวเนาะโอ้ สระรอดิโอ้ยโลกนะรอดิ ดิรอน่า น้องลุย
สี่ก็ประมาณนี้นะ หกละห้าโตละหกโตนี่แหละ ที่ว่าเราต้องรวมเข้ากัน โฮมเข้ากัน สิได้หลาย
ตาลาหาไม่คู่เคย ต้ม จาก
สี่ ประมาณนี้ เก็บก่อนนะ ใส่คุกก่อน
ได้แล้ว นางยอมปกตุบีละ โอ้ยอะไรมันกี่โลกหรือ เออตกลงนี่โอ้ยร่าเลยนี่เขาอ่อนตับยุ่มันไอ้อุ้ยหลักนี่โอ้ยขึ้นเปียมาอีกก็เชียปู ตามลง น่าจะตู้ตัวตักนี่บักมาให้บักหนาว บักละ นั่งแล้วนั่ง
เรียบร้อย ลงได้หวานลงไปแล้วนะ
หลายนะพวกเขานะ
ทึกทึกทึกลอกมัน
ลก
เอาไม่บนยะ
ปกที่ห้า ลุ้นน้ำกัน มีปลาอยู่บ่
โอ้มอดโตเลยเนาะ
สองสามโตพี่น้องได้กุ้งอีก ได้บักเหยยบักกุ้ง อ่า
อ่อนจานยังฮะ ไม่ได้นั่งโอ้โหจะกุหลวนะโอ้ยเรียกเอาบุโดเรียกนะเราไปอ่อนจาน
บ่ได้ลอยนะ เออนะกระปูนี่แหละ
โอ้ยเนาะ ได้แล้วเนาะ
ปูหลาย
เออแม่เนี่ยไม่ได้
นี่ปกที่ห้า สี่ห้าโตคือเก่าพี่น้อง ยามนี้ปกมันกินยากนะพี่น้อง น้ำมันขึ้นนะพี่น้อง ปลามันก็เลยตื่นนะ อ่าเริ่มแล้วเริ่มแล้ว เริ่มขึ้นแล้ว เริ่มขึ้นก้นคุ
เรื่องกับกูลึกมันยี่ฮะ
เอาที่หกก่อน มาจากไหนปกนี้ โอ้เอาปกที่หกพี่น้อง ปกกระไลกระโดดมือนี้ ใครแน่จะเห็นปกลายเลยพี่น้อง มันประมาณพอ ข้างก่อนนะพี่น้องนะ ข้างนี้ก็ ปกละสี่ห้าโตนี่แหละพี่น้องเอ้ย เหลือยังยัง สามสี่ปกอยู่ยังแค่รู้นะ ยังไม่สิ้นหวังนะพี่น้องนะเดี๋ยวรุ่นต่อไป โอ้พอมีอยู่ พอมีอยู่ ที่หกพอมีอยู่ ห้าโตนี่แหละ รวมเข้ากันเก็บเก็บเล็กเก็บหน่อย แล้วเก็บเล็กเก็บโลมีกุ้งอีกแล้ว มากุ้ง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  หกที่เจ็ดนั่นแหละ หกที่หกอ่ะ เจ็ดหกที่เจ็ดเลย อ๋อเดี๋ยวรุ่นผมมีอีกเนาะ ปกหนึ่งพี่น้อง อีกสองปกเท่านั้นนะ นี่ก็เป็นปกที่เจ็ดแล้ว มิดคิดว่าสิบปกนะพี่น้องแต่ว่ามันมีแต่เก้าปก เก้าเนาะ บ่ฮอดสิบนะพี่น้องลืมไป ว่าปกมันลายเติบมันเลยมันลายโพดเต็มคุ ลืมนับเลย ก็เลยเก้าปกเท่านั้น นี่โอ้ มีฮอตปลาโคเว้ย ฮอตปลาโคปกตัวนี้ ปลาหน่อย
โอ้ มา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 ผมมีมานะครับโอ้ยพี่น้อง หลายเติบ
โอ้ปลาโคมากินปลาหน่อยนี่หรอก
นอน เฮ้ยเดี๋ยว โอ้ย อย่าอย่าปกหน้าแกอย่า อย่าอย่าอะไรนะเออ เลยอะไร
มาปกที่เจ็ดใช่ไหมประมาณนี้แหละ มีปกมาลุ้นกันที่ ปกต่อไปที่แปดเลยพี่น้อง ลุ้นกัน ปกเดียวนะปกสุดท้ายครับปกเดียว ปกที่แปด มันดีมากมาก โอ้
เรื่องจ่าครับ
เออ
เรื่องจ่ายังไม่ผิดนะฮะ
คิด มันจะปลุก ได้เลย จันละ ได้ที่ประมาณ
แต่มันนั่งมามันเอาแมวไว้ยังหักเลย ไปไหนเนี่ยผม
มาเราลุ้นปกถัดไป ถ่ายท้ายสุด โอ้ ไปท้ายสุดแล้ว ประมาณระบบปกสุดท้ายนี่นะ ปกมาเด้อ
จ่าครับ
โอ้สองสามตัว มื้อนี้ก็ได้ประมาณนี้นะพี่น้องเอ้ย เบิดแล้ว
เออแล้ว
เนี่ย
นะเนื้อ หาหากินเอ้ย